มาตีข่าวข่าวกันในวันนี้นะครับโอ้เรื่องของต่างชาตินะ
ครับ อ่าเป็นต่างชาตินะครับ
เอ๊ะใครเคยไปเที่ยวนิวซีแลนด์มั้ง
อืมถ้าไปตอนนี้
ระวัง
นะครับแล้วถ้าถามป้าคนหนึ่งอายุประมาณหกสิบกว่าๆแล้วป้าไม่ตอบอะไร ก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นป้าคนนี้นะป้าวัยหกสิบสี่ปีชาวนิวซีแลนด์นะครับตามข่าวก็คือได้โทรศัพท์แจ้งแจ้งตำรวจกลางดึกของคืนก่อนก่อนนู้นเลยแง่ดิอืม หลังจากที่เธอนำเอาซุปเปอร์กาว super glue นี่แหละหรือกาวช้าง มาทาปาก
ถ้า
เพราะว่านึกว่าเป็นลิปมัน เพราะว่าแกตื่นมากลางดึกพี่นึกออกไหมคนแก่ๆไม่ต้องดึกดื่นก็เป๋อๆอยู่แล้วนะหกสิบสี่นะ
อ่าฮะ
มาตื่นมาทาเลย ทาเป้าก็นอนต่อแป๊บหนึ่งแล้วก็ตื่นขึ้นมาพูดไม่ได้หรอก
ไม่ต้องไปวาง
แล้วเหรอ
แจ้งตำรวจนะ
แจ้งตำรวจ
โอ้ ยไม่ใช่ไม่ไม่อินเดียไม่อุบิเหตุเดียว
แต่ว่าไอ้หอกที่ไหนวางอะไรไว้ไม่รู้ปากติดกันเลย
ฉันนบิด
ทำยังไงดีเนี่ย
ฝรั่งไอ้เดี๋ยวตำรวจฟังรู้เรื่องก่อนมันคงมีหรือไง
ก็ต้องพยายามฟังให้รู้เรื่องว่าอยู่ที่ไหน เออน่าสงสารป้าไหมเออมันก็กอไอ้หอกที่ไหนวางไว้ไม่รู้
แก้ไขยังไงครับเรื่องช่วยอะไรป้าเขาได้บ้าง
ต้องผ่าตัดอย่างเดียวพี่ตู้บางทีเราบีบไปนิดๆแล้วมันติดมือเราแค่นี้เองนะ
โอ้นาน
มันยังแบบว่าต้องผ่าตัดออกเลยนะนี่ปากนี่อืม
ใช่ ในอดีตมีพระองค์หนึ่งลูกศิษย์เล่น
เออเมื่อก่อนเมื่อก่อนเออใช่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 
พิเรน ยาหยอดตากาวช้างมาวางกันแล้วท่านก็ไม่รู้ท่านก็หยอดตา
โอ้
กรีดออกแล้วมาหมอ หมอ
หยอดตานี่ยิ่งยิ่งกว่ากรีดปากของของป้านิวซีแลนด์อีกนะ
นี้อย่างนี้อาบัติอย่างนี้อาบัติสิ้นดีเลยนี่ไม่รู้ใช้คำผิด
ไม่ใช่อาบัติ
ไม่รู้ทำไม
บาปบาปไอ้ไอ้มันไม่ควรวางด้วยกันอยู่แล้วย้อนกลับไปป้าเนี่ย
เออ
เออเอาไม่ต้องย้อนก็ได้เอาไงเนี่ย
เอาย้อนเอาย้อน
ไอ้กาวตาช้างกับไอ้ยาหยอดตาเนี่ย
มันเหมือนได้ไงฮะ
ขวดมันคล้ายๆกันนะ
มันเป็นแท่งหรือเปล่าฮะถ้าลิปมันเอาเดี๋ยวนี้มันมีลิปมันที่บีบแล้วเป็น
มีบีบใส่นี้แต่ส่วนใหญ่เขาก็บีบตรงนี้ก่อนแล้วค่อยทานี่นะ
นั่นสิ
ก็ยิ่งหนักเลยทั้งปากทั้งนิ้วก็ติดที่ด้วยเลย
ไปไหนมาไหนเพื่อนก็ถามมีอะไร
ถ้าอย่างนี้นะผมว่าปากอย่างเดียวดีกว่า หรือดันทางนี้นะ ป้าจะจุจุอะไรทั้งวัน เออ
มันจะซีเรียสแล้วเราขำอะไรกันเนี่ย
แต่ว่าพระพระเออไม่ได้
เลือดสาดเลยนะ
ไม่ได้อะไรนะแต่มันขำอ่ะ
เออ
ทำไมเรา ก็ไม่รู้จักป้าเขาลองเป็นป้าที่สกลนครอะไรเงี้ยเราอาจจะเจอเขาได้เราก็ไม่ขำ
อ๋อนี่เงินชาติอื่นไม่เป็นไรนะครับ
อันนี้เขาอยู่เออนิวซีแลนด์นะ
ก็อุทาหรณ์นะครับว่าเด็กๆเล่นอะไรกับผู้ใหญ่อย่าไปไว้ใกล้กันในสิ่งที่คล้ายกันแต่ว่ามีอันตรายนะครับเราไปข่าวที่สบายใจกว่านี้ทั้งนิดหนึ่งนะ
อืม อืม เออก็ไม่ถึงก็สบายใจมากนะพี่ตู้นะ
เอาแย่ไปก็
มันแบบน่าสงสารนะแต่ว่านี่แต่มันมันต้องให้อะไร สุนัขตัวนี้หน่อยอ่ะ
อ่ะ
โจรแสบ
ทำอะไร
กระชากกระเป๋าสาวโรงงานพี่ตู้วันสองวันนี้เอง
ฮะ
ระหว่างหนีขับมอเตอร์ไซค์หนีขับขับมอเตอร์ไซค์หนีชนหมาตุ้มหมาตาย ตำรวจเลยจับได้
เฮ้
จับโจรคนนี้ได้เพราะหมาตัวนั้น เสียสละชีวิตกระโดดขวางรถ ไม่รู้นะตามข่าวบอกชนหมาตายแต่ผมว่าถ้านึกย้อนออกไปเนี่ย
โอเคโอเค
เขาอาจจะหมาพลเมืองดีก็ได้นะ
พูดแต่จับผู้ร้ายเอาไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวชนหมาตายทำไมตำรวจถึงจับได้อีกนิดเดียวครับตรงนี้
อ๋อ ชนหมาตายแล้วมอไซค์คว่ำไงครับ
โอเค
ใช่ไหมฮะเขาก็เลยจับได้
กับหมา หมาตาย
หมาตายเลย เสียสละชีวิต จับคนร้าย
โอ้โหอย่างนี้พี่ว่าหมาศพคลุมธงชาติได้เลยนะฮะ
ไม่ถึงขนาด
ทำไมล่ะฮะพลเมืองดี
พลเมืองดีเนาะ
อ้าว
โอ้
ใช่ไหมนะช่วยงานตำรวจเลยนะเอ๋
ใช่ถือว่าโอ้ยงี้ต้องต้องให้อะไรเขานะเหรียญเหลือนเนาะ
นะ เจแต่ อย่างว่าฮะแต่เจตนาหมาเราไม่ทราบแต่ว่าผลกรรมอันนั้นเนี่ยเป็นบวก
ใช่
กับสังคม
หมาบางตัวมันมันรับรู้นะพี่ตู้มันรับรู้เยอะกว่าเรานะมันได้กลิ่นคนชั่วเยอะกว่าเรา
อันนี้เรื่องจริงครับเอ๋พี่เป็นนายกสมาคมพิทักษ์สัตว์พี่เคยเป็นหมาพี่รู้
อืม
คนชั่วเนี่ยมีกลิ่น อะดรีนาลินใช่ไหมฮะ
ใช่ฮอร์โมนบางอย่าง
คนกลัวคนโกรธคนตกใจเนี่ยจะมีกลิ่นนี้อ่า
จะหลั่งอะไรออกมา
ใช่แต่คนที่อารมณ์ดีที่โดปามีนเอนโดรฟินหลั่งมาอีกกลิ่นหนึ่งหมารู้หมาเข้าใกล้เข้าหาเพราะฉะนั้นถ้าเป็นโจรกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยรู้เลยอะดรีนาลิน
ใช่
มากับฮอนด้า
ชั่ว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 มาเนี่ยเราเอ้ยขวางผมว่าเขาอาจจะตั้งใจขวางให้แค่ล้มคว่ำแต่ตัวเองอ่ะ บังเอิญไปโดนอะไรบางอย่างเลยเลยตายเนาะ
ครับ
ตัวน่าสงสารเนาะอืม
อันนี้ไม่ทราบเจตนาสุนัขนะครับแต่ยกให้เป็นผลประโยชน์ในการกระทำซึ่งดีมากนะครับ
อ่า ข้อหาไอ้หมอนั่นเนี่ย ยาวมากเลยนะพี่นะ
ฮะ
แจ้งข้อกล่าวหาว่าวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกในการหลบหนีหรือพาทรัพย์นั้นไปก่อน
ทำไมเขาเขียนให้มัน
ฟังแล้วเคลิ้มเลยนะตำรวจแจ้งข้อหาเลยเนาะ พี่ขออีกทีพี่พี่ขออีกทีได้ไหมข้อหาเลยนะ ยาวจังเลย โอ้โหอ่ะนะนะอ่ะ
เออ
นะร่วมกันไว้อะไรให้หมาดีๆแบบนั้น
เออแล้วติดคุกอะไรหรือเปล่าครับมีมีโทษยังไงบอกหน่อยสิ
คุมคุมไว้ก่อนนะนี่ข้อหาชนชน
ข้อหายาวอย่างนี้ฮะปรับยี่สิบห้าบาทหรือเปล่า
ไม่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  ทำหมาตายด้วยไง อย่าลืมว่าเจ้าของหมาเนี่ยเขาเสียหมานะ ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ้าวข้อหาเจ้าของเสียหมานี่หนักนะครับ
ปรับพันบาทเท่านั้นครับเอ๋ กฎหมายปัจจุบันพี่เป็นกรรมการร่างพี่แก้แล้ว พันห้าร้อย โกรธโกรธ มันไม่เห็นแก่หมาเลยมันไม่เคยเกิดเป็นหมากันพวกนี้ไม่เข้าใจ หนึ่งชีวิต ใช่ไหมถ้าเอ๋เป็นเจ้าของหมาเอ๋ยอมไหม
ไม่ยอมครับ
ใช่ไหม เย็นสิ
นี่ที่ วางนี่เลยวางวางนี่เลย แล้วเดี๋ยวฝากเรื่องมาด้วยนะ นี่ นี่
ครับพี่
ช่วยเรียกแท็กซี่ให้พี่หน่อย
ได้ครับพี่
พี่จะไปดูงานที่ลาวสักสองสามวันนะ
อืมไปลาวด้วยพี่นะ
เออไปเลยเร็ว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 
โอเคครับพี่จัดให้ครับพี่จัดให้ พี่โยพี่โยครับ
เออเออเออ
ไม่ ไม่มีรถเลยพี่
แท็กซี่เนี่ยนะ
ครับผม
แท็กซี่วิ่งกันเต็มถนนเนี่ยไม่มีเหรอ
ครับรถแท็กซี่ที่ไปลาวอ่ะไม่มีสักคันเลยครับ
โอ้
เขาบอกมันไกลไปอะพี่
ครับครับนั่งนั่งนั่งดีดีดี
ครับพี่ ครับผม
เพราะมีคนอย่างเองเนี่ยนะบริษัทเราถึงได้เจริญรุ่งเรืองถึงถึงทุกวันนี้เลย
อืม
อืม กูรำคาญมึง มึงดูดูปากกูนะ
ครับครับ
กู รำคาญมึง
อืมขอบคุณที่ชมครับพี่
อืม
ขอบคุณครับ
ดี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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียกใหม่พี่นะ
เออเออ
นะพี่นะ
แล้วบอกให้เขาคอยด้วย
ครับครับ
คอยรับกูกลับด้วยสามวัน
อืมครับพี่
หลวงพ่อบางนะ
ครับพี่
เอาเลยไปไปไป
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมจัดให้ครับ
หิมะไม่มีแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่เมืองเบเบ้ เมืองเล็กๆติดกับเมือง อ่าอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้สมองมึนงงมันเย็น หิมะไม่มีแล้วแต่ภูเขามี เมฆลอยอยู่นิดๆคือลอยได้กำลังดีเลยอ่ะไม่สูงไปไม่ต่ำไป อืม เมืองนี้ก็น่ารักดีนะครับ เริ่มอากาศเริ่มอบอุ่นขึ้น มีดอกไม้ใบหญ้า ให้ดูเล่น เป็นสีสัน อืม อืมทิ่มไปในดอกไม้หน่อยอ่านะฮะก็อีกบรรยากาศหนึ่ง ตอนนี้เดินไปที่ เขาบอกว่าบ้าน หรือว่าชาลีแชปลินเคยมาอยู่นะครับ รายการเรารายการเฮฮาเพชฌฆาตความเครียดเพราะฉะนั้น อานิสงส์ของการ ไปที่ชาลีแชปลินซึ่งเป็นตลกชั้นแนวหน้าของโลกน่าจะดูดีขึ้นหรือตลกขึ้นในไม่ช้า
<laughs> อันนี้โหให้แก้ ขยันขยันหน่อยสิเข้าใจไหม ให้มันขยันขยันไว้ตั้งใจหน่อยคนเราอะ
พี่โยครับพี่โย
แก้มาเออ
เออผมไปออฟฟิศคนอื่นเข้ามา
อืม
ออฟฟิศคนอื่นเขาใหญ่โตมโหฬารเลยพี่
เหรอ
แล้วทำไมออฟฟิศเรามันเลยถึงเล็กอย่างเงี้ยครับ
มันอย่างนี้มัน กะปิต้องเข้าใจมัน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 มาตั้งแต่สมัย แต่อ้อนแต่ออกตั้งแต่เด็กๆอ่ะมันต้องตั้งใจเรียนอนุบาลประถมมัธยมจนถึงมหาลัย
อ่า อ๋อ
ตั้งใจเรียนเรียนดีๆ
ครับ
จบมาก็ได้งานดีๆเงินดีๆเงินเยอะๆต้องมาตั้งออฟฟิศใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
อืม
เอ๊ะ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  แล้วทำไมเด็กๆพี่โยถึงไม่ตั้งใจเรียนล่ะครับ
ผมลาออก อยู่กันให้ดีๆนะ
ลาออกเลย
อืม
โอ้
นั่นไงออฟฟิศใหญ่ขึ้นมาเลยเห็นไหม
เออ โทษนะครับคุณชื่อ
ผมปรเมศครับ
ปรเมศ คุณปรเมศ ยังไม่ได้ประวัติเลยนะครับ อาการเป็นยังไงครับวันนี้ คุณครับ
ครับ
เวียนหัวเหรอครับไหวไหม
ผมง่วงอย่างเดียวเลยครับ ผมง่วงมากครับหมอครับ
ง่วงอ่ะไม่ต้องมาหาหมอหรอกครับ แค่นอนพักผ่อนให้พอก็พอ
ครับ
นะครับเอ้า
เชิญทางนี้เลยค่ะ เชิญทางนี้ค่ะ ใช่ใช่คนนี้หรือเปล่าคะ
นี่ครับ ใช่เลยครับคนนี้แหละเฮ้ย แม่แม่ไอ้แม่นี่หมอฉีดเซรุ่มให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับเขาแค่ง่วง
ห่วงสิครับหมอที่มันง่วงอย่างนี้เนี่ยมันโดนงูแมวเซากัดมาครับหมอ
เอ้า แล้วพยาบาลไปเอาเซรุ่มมา
โอ๊ยได้ค่ะ
ไอ้เราก็นึกว่าง่วงเฉยๆ
เฮ้ยแม่ไอ้แม่ เป็นไงบ้างวะ
นี่แน่ใจนะครับว่าโดนงูแมวเซา
แน่ใจสิครับหมอพอมันกัดปุ๊บมันก็ง่วงหลับไปเลย
ใช่ครับ
งูสิครับหมองูแมวเซาไหมครับ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง
อะไรครับ
มันมันกัดผมด้วย
เอ้า
เนี่ย
เอ้ยพยาบาลเอาเอามาสองเลยนะ
พี่ครับ พี่ครับ
ครับครับผม
ทางนี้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 คือ ผมจะไปส่งเพื่อนผมเพื่อนผมมองไม่เห็นนะครับ
อืมครับครับ
จะไปเดอะมอลล์เนี่ยฮะ
ครับ
คิดไงฮะ
ก็พี่ก็มองไม่เห็นเนาะก็ทำบุญแล้วกันพี่คนเนี้ยผมไม่คิดแล้วกัน
เออ
แต่ของพี่อ่ะผมขอสามสิบบาท
สามสิบ
ครับผมกันเองกันเอง
ได้ครับ
ครับ
โอเคครับอันนี้นี่นั่งนี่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 ทำข้างล่างทำข้างล่าง เออขึ้นขึ้นขึ้น
ดีเดี๋ยวหล่นไม่หล่นครับ
ขึ้นขึ้น
ฝั่งนี้
เออแล้วก็สะพายสะพายเป้สะพายเป้ นี่แบบเออนั่งดีๆนั่งดี
โอ้โห ไปเรื่อง
คือเพื่อนผมเนี่ยเขาต้องดูให้มันปลอดภัยฮะปลอดภัยก่อนดูว่า
อืมครับ
หมวกกันน็อกมันกันน็อกหรือเปล่า
โอ้โห คุ้มไหมพี่คงฟรีเนี่ย
โชคดีเพื่อน ไปไปเลยครับไป
แล้วแล้วแล้วพี่ล่ะครับ
ไม่ไปไง
อ้าว
โอ้ยไปก็คือผมมาส่งเพื่อน
อ๋อครับ
ไปเดอะมอลล์
ครับผม
ผิดไหม
ไม่ไม่ผิดครับ
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
อ๋อครับ
ตามสบายตามสบาย
แล้ว ใจเย็นเลยน้อง ผมว่าคุณลงเลยครับ
สองนาทีเพื่อชีวิตดีลิทความเครียดกับหมอนุ่นครับฤทธิดีอภิวงศ์ครับ
ค่ะ
น้องนุ่นครับคำถามนี้น่ารักมากเลยครับเมียผมก็หน้างั้นๆครับ
แปลว่าก็โอเคแล้ว
ก็ ก็ไม่สวยไม่ไม่ขี้เหร่นะครับแต่ตอนนี้สวยขึ้นมากปิดหูปิดตานะครับคือเมียไปทำหน้ามาครับ
ค่ะ
ดึงหน้าทำจมูกตัดหูด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจแบบหมานะครับ แต่ไม่ได้ตัดหางตอนแรกๆก็โอเคตอนหลังไปทำอีกครับตัดกรามฉีกแก้มสักปากชมพูนะครับพอหายก็ไปทำเพิ่มอีกเมื่อวันวันสตางค์หามาเท่าไหร่ก็หมดไปกับการทำหน้าหมดเลย ที่บ้านไม่ค่อยจะมีอะไรกินแล้วครับ ผมกับลูกๆเครียดมากเลยบอกเขายังไงดีก็ว่าบอกสวยมากแล้วพอแล้ว ผมไม่ได้ยังไปทำอีก บอกตรงว่าเครียดมากอย่างนี้เรียกว่าโรคจิตนะครับหมอ
คือจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มันมีโรคที่เรียกว่าเสพติดการทำศัลยกรรมนะคะ แต่ว่ามันไม่มีชื่อโรคในตำรานะคะ ถ้าถ้าในตำราแพทย์เนี่ยจะเรียกว่าโรคที่ไม่พึงพอใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเองนะคะ
อืม
มีภาษาอังกฤษด้วย body dysmorphic disorder นะคะพี่ตู้ คือไม่พึงพอใจเลย ตาฉันก็เล็กไป จมูกก็แฟบ ปากก็หนาอะไรเงี้ยทำทุกอย่าง แต่แต่ในโจทย์เขาก็ว่าทำแล้วสวยขึ้นนะคะ แต่หมอว่าถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ยมีโอกาสจะไม่สวยได้ เพราะว่ามันจะมี
หมายถึงว่าไงฮะมันมัน
ภาวะแทรกซ้อน
ทันทีแล้วก็ลองรัง
ในระยะยาวค่ะหน้าอาจจะตึงเกินไปฉีดโบท็อกซ์จะยิ้มก็มุมปากไม่ขึ้นตาไม่หยีคือกลายเป็นหุ่นยนต์นะคะ
นะ ที่ปัญหาที่สามีกังวลคือไม่มีไม่มีจะกินนะ
ดาราเป็นกันบ้างนะคะเนี่ย
ตอนนี้ไม่มีจะกินนะ
นั่นน่ะสิคะคือก็ต้องคำนึงถึงทุนทรัพย์ตัวเองด้วย อย่างดาราฮอลลีวูดเขาทำได้
ใช่
ใช่ไหมคะ แต่อันนี้ต้องทานข้าวด้วยเลี้ยงลูกด้วย
ล่าสุดในแอนเจน่าโจลี่ก็ไปเสริมตัดหน้าอกออกให้สวยขึ้นแล้วเนี่ย ที่ถามส่วนตัวนิดนึงหมอน้องนุ่นไม่ได้ไม่ได้ทำหน้านะทำว่า
ค่ะ ทำหน้าหมายถึงศัลยกรรมไม่ได้ทำค่ะ
เออมาแล้ว แล้วทำไมดูดีอย่างนี้ได้อะนะ เห็นไหมฮะโดยธรรมชาติก็สามารถ
อันนี้ค่ะเป็นธรรมชาติคุณพ่อคุณแม่
นะครับเพราะนั้นคิดมากเปล่าๆนะครับความจริงภรรยาถามสามีว่าฉันดูดีพอหรือยังแล้วสามีตอบเขาตอบว่าไง
คือจริงๆเราต้องเสริมความมั่นใจให้ภรรยาเขาภาคภูมิใจในตัวเองรู้สึกตัวเองมีคุณค่า
นี่ก็บอกนะบอก เขาบอกเขาบอกว่าสวยแย่แสสวยแล้วเขาบอกทุกวัน
หมายถึงจิตใจด้วย คือจิตใจภรรยาเขาไม่ถูกเติมเต็มไงคะ
อ๋อแค่นั้นได้
สวยแล้วยังไงสวยแล้วได้รับความรัก
อือฮึอือฮึ
จากลูกจากสามีไหม
อือฮึ
ที่เขาอยากสวยเพราะอะไรต้องต้องต้องถามลงไปลึกๆในจิตใจค่ะส่วนใหญ่ที่อยากสวยเพราะว่ามันไม่มั่นใจในตัวเอง
นะครับ เป็นหน้าที่ของสามีด้วยนะครับลูกๆต้องเติมเต็มตรงนี้
เสริมความมั่นใจให้คุณแม่ด้วย
ใส่ใจหรือไง
ใช
ใช่ไหมครับ
่ค่ะใช่ค่ะ
ยังไงต้องทำไงพูดวันละสามมื้อว่าสวยต้องทำไง
พูดว่าสวยมันอาจจะไม่เข้าเป้าไงคะต้องต้องถามลงไปลึกๆว่าความต้องการที่อยากจะสวยเนี่ยอยากได้อะไรในชีวิตอยากได้ความรักอยากได้ความเอาใจ
ไม่ใช่แล้ว
อยากได้ความปลอดภัยมั่นคงอะไรมันมีหลายอย่างที่เป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์
รายละเอียดคือต้อง
มนุษย์ไม่ได้ต้องการความสวยไม่ได้ใช่ต้องไม่ใช่ความต้องการพื้นฐานค่ะ
เข้าใจครับมันมันลึกมากเลยกว่าจะแจกแจงในสองนาทีแล้วมันต้องพบจิตแพทย์นะ ใช่ไหมฮะ
บางทีก็ไม่ต้องพบนะคะถ้าเขาค้นพบเองว่าเขาต้องการอะไร
นะ ก็เนี่ยฮะก็ต้องมาหาจิตแพทย์เพื่อให้บอกอย่างเงี้ยก็ให้ไปหากันเองว่าต้องการอะไร
เพราะฉะนั้นสามีก็พยายามดีลิทความเครียดของตัวเองแล้วดูแลภรรยาเพราะจริงๆภรรยาที่อยากสวยเนี่ยมันมีความเครียดอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ
ใช่ไหม อืมมันมีอันหนึ่งที่ไม่ได้บอกมานะพี่ไม่ทราบว่าตัวสามีไปมีชู้หรือเปล่าทำให้ภรรยาคิดว่าตัวเองบกพร่อง
อาจจะว่าไม่สวยเท่า
ใช่ไหม
ภรรยาน้อย
มี
อะไรอย่างนี้อาจจะมีซ่อนอยู่นะคะ
มี
เพราะฉะนั้น พาไปหาจิตแพทย์ช่วยดีลีทดีกว่าค่ะ
ดีลีกับจิตแพทย์ดีที่สุดครับหาหมอที่
นะคะอย่าเพิ่งไปหาศัลยแพทย์นะคะ
เออ
เดี๋ยวไปผ่าเพิ่มอีก
ที่แน่ๆคือเสียตังค์น้อยกว่าครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ถึงละอ่ะ เฮ้ยข้าอยากบุหรี่ว่ะ
ผมผมไปซื้อให้พี่
นั่นแน่ จะเล่นมุกเหรอ เดี๋ยวพอเองไปซื้อบุหรี่เองก็หนีอะดิ
โหพี่
ไม่ต้องไม่ต้องเลย เดี๋ยวข้าไปซื้อเอง เองอยู่นี่เลย โอเค อย่าหนีนะ อย่าหนี
ครับ อยู่ก็โง่สิ
ว่าไงเชลีน
พี่โยคะ
อืม
หนูมีคำถามจะมาถามพี่โยค่ะ
อืม
ถ้ามีเหรียญห้ากับเหรียญสิบตกอยู่
อืม
พี่โยจะเลือกเก็บเหรียญไหนคะ
<laughs> เชลีนก็ต้องเลือกเหรียญสิบสิเออ
อุ้ย ทำไมพี่โยซื่อจังอะคะ เหรียญห้าเหรียญสิบต้องเก็บทั้งสองเหรียญค่ะสิบห้าบาทพอดี
อืม อ๋อเออ อืมอืม
ไปดีกว่า
อืมเดี๋ยวเชลีนนั่งก่อน นี่นี่
ครับพี่
พี่มีคำถามเชลีน สมมติมีผู้ชายสองคนตกอยู่อ้วนคนผอมคนหนูจะเลือกเก็บคนไหน
อุ้ย
<laughs> ไม่ต้องเลือกเลย เก็บทีเดียวสองคนเลยลูก นะ มา มาไป
ลุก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 เลยไปพรวนดินกันไปเอ๊ะ
ทำไมเชอรินซื่ออย่างนี้ล่ะคะ
พวนดิพวน ดินทำไม สแควร์ของชาลีแชปลินครับท่านผู้ชมครับ คนนี้ตลกที่สุดในในประเทศของเขาและในโลกนี้แล้วบั้นปลายของชีวิตอยู่ที่นี่ครับ แหมเป็น ฤกษ์งามยามดีที่ เรามาถ่ายกับเขานะครับ ประเทศของเราถ้ามีศิลปินตลกแบบนี้ก็ก็ดีคือไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรเลยนะ แค่ action อย่างเดียวก็น่ารักแล้ว ขอบคุณนะครับที่กรุณาให้เกียรติถ่ายด้วยกัน คุณตลกมาก I like you. Thank you.
เอ่อไปไหนครับ
ไปเมืองทองค่ะเมืองทองธานีเท่าไหร่คะเมืองทองธานีอะค่ะ
หืม เมืองทองแล้วครับ เมืองทองนะครับตอนนี้เราอยู่ที่มีนบุรี ออกมาสักร้อยหนึ่งครับ
อืม โอ้ยพี่ยี่สิบก็พอแล้วคนกันเอง
โอ้น้ำมันลิตรเท่าไหร่แล้วครับ
โอ้
โอ้เดี๋ยว อีกแล้วเหรอ อุ้ยไอ้นี่อีกแล้วไม่เอาแล้ว ไอ้นี่อีกแล้ว
I love how your eyes close whenever you kiss me, and when I'm away from you, I love how you miss me. โอ้ยน่ารัก น่ารัก น่ารักซะไม่มีครับ I love how your eyes close ฉันชอบเวลา เธอหลับตา เวลาตาเธอหลับสิ How your eyes close whenever I kiss you ทุกครั้งที่ฉันจูบเธอ จุมพิตน่าฟังกว่า And when I'm away from you แล้วเวลาที่เราอยู่ห่างกัน I love how you miss me ฉันชอบที่เธอคิดถึงฉัน miss me คือคิดถึงนะฮะ miss นี่มันแปลว่าคิดถึง หรือว่า ผิดพลาดเนี่ยได้ อย่างยิงพลาดเนี่ยเขาใช้คำว่า miss คือพลาดเหมือนกัน อันนี้แปลผิดเนี่ยว่า when I'm away from you I love how you miss me เมื่อเมื่อเราอยู่ห่างกันฉันชอบที่เธอยิงฉันพลาด มันก็แปลงั้นได้เหมือนกันนะไม่ใช่ อย่างอย่างโง่ฟังเพลงต้องรู้จักตีความให้ถูกต้องนะครับ I love the miss me มันก็ต้องหาคีย์แล้วเมื่อกี้เราร้องคีย์อะไรอยู่ ดันหยุดพูดท่านี่ใช่ไหม I love how your heart beats whenever I hold you.
ชอบที่หัวใจเธอเต้น เวลาที่ฉัน กอดนะ ภาษาไทยมันมีคำอื่นนะ ภาษาอังกฤษมีตั้งเยอะนะกอด hold embrace อะไรเงี้ย คำว่ากอดไม่น่าฟังอ่ะเวลาที่ฉัน ที่เธออยู่ในอ้อมแขนฉันนะหัวใจเธอเต้นเต้นเข้าท่ามากเลยอ่ะ I love how you think of me without being told to อันนี้น่ารักมากเลยนะชอบที่เธอคิดถึงฉันเวลาที่ฉันไม่ต้องบอกว่า ให้คิดถึง เธอแสนรู้อ่ะ I love the way your touch is always heavenly But darling most of all I love how you love me I love how your touch is always heavenly สัมผัสของเธอ มันเหมือน มาจากสวรรค์เห็นไหมบางทีภาษาไทยมันไม่มีนะ แปลให้ตรงตัวเนี่ยภาษาของเขามันไพเราะฮะ But darling most of all I love how you love me อันนี้แหละครับที่เป็นชื่อเพลง ที่รักเหนือกว่าสิ่งอื่นใดที่สุดฉันชอบตรงที่เธอเธอชอบฉันอะ ฉันรัก วิธีที่เธอรักฉันภาษาไทยมันไม่ได้ครับแปลไงมันก็ไม่ได้จริงๆ I love how you twist me I love how you squeeze me treat me please me love how you love me I love how you love me ก็ร้องวนอยู่แค่นี้นะ I love how you love me I love how you squeeze me tease me please me love how you love me. วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับทอล์กโชว์พี่ตู้ที่ไทย พี บี เอส ซื้อบัตรไทยทิคเก็ตครับ เพลงนี้จะถอดความเป็นเจ็ดภาษาบนเวทีให้ท่านฟัง ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
พี่โยครับ
อืม
ผมเห็นเขามาทวงเงินพี่อะ เมื่อปลายปีที่แล้ว
อืม
พี่ก็บอกว่าไม่มี
อืม
เมื่อหกเดือนที่แล้วอ่ะพี่ก็บอกว่าไม่มี
อืม
นี่มาเมื่อสามเดือนก่อนพี่ก็บอกไม่มี ซ้ำอาทิตย์ที่แล้วพี่ก็บอกยังไม่มี
เด็ก
ครับ
จำไว้นะ
ครับพี่
คนจะทำธุรกิจระดับชาติอย่างเราเนี่ย มันต้องพูดคำไหนเป็นคำนั้น
อืม
และอย่าง
ครับพี่
คนอย่างเราเราเนี่ย มันต้องเสมอต้นเสมอปลาย
อ๋อ
เข้าใจนะ
ครับพี่ พี่แล้วแล้วเงินผมล่ะครับ ที่พี่ยืมไปครับ ปีนึงแล้วนะพี่
ยังไม่มี
ยังไม่มีเหรอพี่
นะ ลอง
อืม
ลองนะลอง พูดดิ
ครับ ยังไม่
ยังไม่มีเห็นไหมเคยได้ยินใช่ไหม
เคยพี่ได้ยินจากพี่นี่นะครับ
อ่า
โอ้โหตาย ยังไม่มี ผมต้องรอปีไหนอะพี่ ยังไม่
ยังไม่มี
ครับครับ
ลองนะลองลองลองพูดสิครับ
ยัง
ยังไม่มี